สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ 6เราจะ ดูกันนะครับ ว่าต้นกระถางที่1ต้นกระถางที่2กระถางที่3นะครับ จะเป็นไงแล้ว เราจะมาแกะกระถางที่1กันก่อน เพราะกระถางที่1มันเป็นถั่วงอกแล้ว เราก็ต้อง ถ้ามันเป็นถั่วงอกแล้วตัวเต็มที่ เราไปต้มกินได้ นี่มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ
อุ๊ยวันนี้มันเริ่มออกใบใช่ไหม
ใช่แล้ว
เนี่ยมันเริ่มออกใบจากถั่วงอกเริ่มกลายมี ใบแล้วเริ่มโตเป็นต้น
ใช่แล้ว
จากถั่วงอกเริ่มมีใบเริ่มโตเป็นต้นแล้วต่อไป กระถางที่
2ขนาดไม่ได้รดน้ำมันยังโตเลยนะ
ขนาดไม่ได้รดน้ำยังโตเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วต้นกระถางที่
3
โตเหมือนกันไหม
โต
กระถางที่1ที่2ที่3แตกต่างกันไหมลูก
แตกต่าง
กระถางไหนแตกต่างสุด
กระถางที่1
โอเคต่อไปทำการ
รดน้ำ
เป็นไงสำหรับวันนี้
ต้องขอ ดูก่อน
ดูดินกระถางที่2
เราจะมา
แห้งเก๊ก
แกะ
กระถางที่3รดน้ำแล้ว
แล้ว น้องของน้องก็ยังรดอยู่
ต่อไปมันจะกลายเป็นต้นอะไรหนูรู้ไหม
รู้
กลายเป็นต้นอะไร กระถางที่2กระถางที่3กลายเป็นต้นอะไร
ต่อไปจะกลายเป็นต้นถั่วงอก
ต้นถั่ว เขียว
เขียว
แล้วอันนี้ล่ะจากถั่วงอกนี่ก็จะกลายเป็นต้นแล้วเนี่ย
ต้นอะไรไม่รู
จะกลายเป็นต้นถั่วเขียวเหมือนกัน
้ ใช่ นี่มันก็มีน้อนของน้อน
มีราก สำหรับวันนี
ทีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
้
พรุ่งนี้ค่อยพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย